สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเรารายการเซบูเซ
เซบูเซ
ตอนเซบูเซ Love กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยครับเปรี้ยวผมน็อตและก็เปรี้ยวครับแน่นอนว่าเราไม่ได้มากันแค่สองคนใช่ไหมครับเปรี้ยววันนี้
เซบูเซลา เปรี้ยวค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ
Can you introduce yourself?
Okay, so my name is Neri from the Philippines.
Mister Neri
วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเรามีอะไรกันคะคุณน็อต
แน่นอนครับ เชิญคุณครูมาแบบนี้ เราก็ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมาถามกันอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้จริงๆต้องบอกเลยว่าเรื่องส่วนตัวเลยอ่ะอันนี้เรื่องส่วนตัวที่อยากมาถามคุณครู
ทำไมอ่ะ
คืออย่างนี้ครับ ผมเนี่ยอยากมีแฟนเป็นต่างชาติมานานแล้ว แต่ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันติดอยู่ที่เรื่องภาษาไง
อ่า
ใช่ไหมเราไม่รู้จะไปจีบเขายังไงดิภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยเก่ง
อืม
ก็เลยต้องปรึกษาอาจารย์เนรี่ของเรา วันนี้เดี๋ยวผมจะมาขอเคล็ดลับแบบว่าคำพูดที่มันโดนๆอ่ะจี๊ดๆอ่ะเอาไว้จีบสาว การที่เราจะจีบสาวครับ เริ่มแรกเนี่ยมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราแบบว่าไปเจอเขาครั้งแรก เรียกว่า greeting เลย ต้องสร้างความประทับใจแรก Do you have any advice sentence for flirt a girl?
Yeah. So you can tell her, is your name Google?
อืม
Because you have everything I've been searching for, searching for.
난 항상 이 자리에요.
My God นี่ดูดูโดนไปหนึ่งดอกเป็นไง คุณคุณใช้ Google หรือเปล่าครับ คุณมีทุกสิ่งที่ผมตามหาเลยอ่ะเอ้ยเทียบ Do you have more sentence?
Yes. Are you my phone charger? Because without you, I die. I, I die.
내 마음은 늘 그대 거였죠. 내 걱정은 늘
โอ้โห นี่ผมผมเป็นผู้หญิงนี่คือแบบซุดอะเข่าซุดอะไม่ใช่เหรอ
เหรอ อืม
<laughs> เทียบ Do you have more example?
One more. You can say, hello, I'm a thief, and I'm here to steal your heart, your heart.
हुए बेचैन पहली बार हमने राज ये जाना।
You steal your heart?
นี่ฮะ ที่เขาเรียกว่าโจรขโมยใจ อันนี้เป็นไงเทียบ ผมบอกเลยนะว่าอันนี้ผมไม่กล้าใช้อะฮะ ถ้าไปเจอผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องพูดครบประโยคอะคือขึ้น I'm a thief ผมโดนต่อยนะ
ถ้าน็อตจะใช้กับผู้หญิงประโยคไหนในการกรีด
ที่ผมฟังแบบเข้าหูสุดนะแบบชอบสุดนะ Google
อี
จริงผมว่าแบบทุกคนรู้จัก Google อ่ะ เวลาเราจะหาอะไรก็ต้องหาใน Google ใช่ไหมเฮ้ยคุณชื่อ Google หรือเปล่าอ่ะมีทุกสิ่งที่ผมหาอยู่เลยอ่ะ
โอ้
รับรองเจอนี่แทบซุสคำนี้แทบซุส
ซุสน้ำซุส
แทบซุส
น้ำซุส
หลังจากจบที่การ greeting ไปแล้ว ก็เริ่มมีการชวนคุย
อ่า
so if I want to chit chat with a girl,
Mm-hmm.
do you have any example?
You can say, can I borrow a kiss? I promise to give it back.
โอ้อันนี้จักรจี้อันนี้จักรจี้
เฮ้ย เฮ้ย ขอยืมจูบหน่อยได้ไหมครับ ผมสัญญาว่าเดี๋ยวผมจะจูบคืนให้ โอ้โห ไอ้โรคจิต <laughs> แต่ไม่เป็นไร ผมชอบบอกเลยโรคจิตนี้ผมชอบ next one next one
Or you can say, I'm no photographer, but I can picture us together, us together.
ผมไม่ใช่ช่างถ่ายรูปนะครับ แต่ผมนึกภาพเราอยู่ด้วยกันได้อะ The last one for chit chat.
Okay. So, if I were a transplant surgeon, I'd give you my heart.
Transplant surgeon นี่เหมือนแบบว่าหมอภายใน หมอแบบว่าที่แบบมีการผ่าตัด ถ้าเป็นอย่างนั้นนะแบบกรีดหัวใจให้เลย
ทำอะไรคะ
ใจเต้นใจเต้นพอเทียบหลังจากที่เราเจอหน้ากันแล้ว เริ่มคุยส่งท้าย เวลาเราจะบอก good night หรือ goodbye เขาเรียกว่าทิ้งไว้ให้คิดถึง นี่ Do you have any example for say good night or goodbye for
Okay, so before saying goodnight, you can say, "Are you a magnet? Because I'm attracted to you."
เป็นไงครับเปรี้ยวคำนี้
เอ่ม <laughs> no comment ค่ะ
<laughs>
Next one. I wish I, I was your mirror so that I could look at you every morning.
โอ้โห
อันนี้แมว I like it.
ชอบ สิ
อันนี้
ชอบสิ
อันนี้ I like this one I like.
อ่าอันนี้เปรี้ยวชอบ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบแบบว่าแอบหวานนิดนึงไม่แบบว่าเลี่ยนไปแต่แบบเหมือนไอ
เออเออ
I borrow your kiss นี่ออกแนวโรคจิตอันนั้นออกไปทางน่ากลัว
เออเออใช่ อันนั้นโรคจิต
แต่ผมชอบ ส่วนตัวผมชอบ เดี๋ยว last one อันสุดท้ายครับ
Last one. I'm trying my best to fall asleep, but I can't stop thinking of you.
हुए बेचैन पहली बार हमने राज ये जाना।
อันนี้ชอบ อันนี้น่ารักอันนี้ชอบค่ะ
อุ้ย บอกเลยว่าใครได้ยินนี่รับรอง ฝันหวานแน่นอนคืนนี้
เอออันนี้ชอบ
โอเค
คุณน็อตคะแล้วแบบว่าไอ้พวก word พวกเนี้ยพวก sentence พวกเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะภาษาอังกฤษเพราะว่าในภาษาไทยน่าจะเป็นแบบมุกเสี่ยว
ใช่ใช่เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยอยากได้เพิ่มอ่ะ ถ้าจะไป
อืม
search ใน Google ต้อง search ว่าอะไร
เออใช่
Uh, we call this one cheesy pickup lines.
โอเค cheesy pick up line
Lines.
โอเค
อ๋อ
ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะหลังจากได้เรียนมันแบบว่ามันร้อนของอ่ะ มันอยากลองใช้อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปใช้กับพี่ๆเขาดูไหมอยากรู้กันนะว่าแบบว่าพี่ๆเขาจะรู้สึกยังไงเวลาได้ยิน
บวกค่ะบวกค่ะ I want to know I want to know.
แต่ว่าบอกก่อนอย่างหนึ่งถ้าผมตกงานเลี้ยงด้วยนะ ถ้าถ้าไปพูดเสร็จแล้วเขาไล่ออกเลี้ยงผมด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ
ไม่เกี่ยวแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยวค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปลองดู react พี่ๆเขากันว่าหลังจากได้ยินคำแบบแทงใจแค่นี้เรารู้สึกยังไง ไปฟังกันครับ เอาละครับ ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะมาลองใช้กันเรามาดู react เขากันดีกว่า ว่าลองใช้จริงแล้วเป็นไง
อะไรวะ
I'm sorry. Can I borrow your keys? I promise to give it back.
อะอะไรนะ Excuse me, can you say it one more time?
Can I borrow your keys? I promise to give it back.
You are
ไปเลิก Can I borrow your kiss? I promise to give it back.
ฟังฟังไม่เข้าใจอ่ะ you you
ไปเฮ้ยเรากลับห้องไง
เอาไปเอาไปอ๋อ kiss like kiss
A kiss. A kiss, not your kiss.
อ๋อ
A kiss.
พี่ออม
ไปกลับ กลับกลับ เราอย่าไปท้อครับทุกคน เราจะไปกันต่อครับ I'm sorry. Is your name Google?
No.
Because you have everything I have been searching for. เนี่ยโดนไปหนึ่งดอกเนี่ยเรียบร้อยเขาอ่อนเขาอ่อนผมบอกเลยเขาอ่อน <coughs> Um, I'm trying my best to fall asleep, but I can't because I'm thinking all about you.
I'm still and I'm here.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมมาปะฮะ
การออกมากเลยอะค่ะนัดขออีกแบบหนึ่งประโยคอย่าง
ไปเถอะแต่เขาไล่ออกไปแล้ว <laughs> ก็จบกันไปเรียบร้อย ใครที่อยากจะมีแฟนเป็นแบบชาวต่างชาติ คลิปนี้ห้ามพลาด แล้วก็ลองเอาไปใช้กันได้อันนี้ไม่ห่วงไม่ห่วง
อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยเอาไปลองใช้แล้วอ่ะเขาตอบกลับมาว่ายังไงหรือแบบเขามี react ยังไงอ่ะส่งมาบอกกันได้ฮะ
อ่าคอมเมนต์กันมาหน่อยเออ
มาคอมเมนต์หรือมาบอกกันว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าพอไปใช้จริงแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับวันนี้เป็น topic ที่น่าสนใจมากแล้วก็ก่อนจะจากกันไปอย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือต้องขอบคุณมิสเตอร์เนรี่มากๆครับใช่ที่มาแชร์แบบ
ขอบคุณค่ะ thank you
มาแชร์มุกดีๆให้ผมได้แบบเอาไปใช้กัน
เออ
แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันด้วย ไว้กลับมาพบกับพวกเราใหม่ รายการเซบูเซที่ช่อง
เซบูเซ
StudyCebu นะครับ ทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ตอนนี้เราเพิ่งคลอดช่องทางใหม่คุณเปรี้ยว
YouTube Instagram ค่ะ
อ่า
อย่าลืม follow กันนะคะ
บ๊ายบาย